ประสบการณ์นะคะ วันนี้ไม่ใช่การ teaching นะคะ เราจะแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะคะ ก็ในฐานะที่ทำ Amway มาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ แล้วก็มีความสำเร็จเล็กๆระดับหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็เลยขออนุญาตนะคะ มาแบ่งปันนะคะ แล้วก็ประสบการณ์เกือบ10 ปีของโอเล่นะคะ ในธุรกิจนี้คงไม่สามารถเป็นไปได้เกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีระบบ Network 21 นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมารู้จักโอเล่กันสักนิดนึงนะคะ ก็ ค่ะโอเล่นะคะ ก็ชื่อเภสัชกรหญิงสิริวัลศรีสวัสดิ์นะคะ ก็ปัจจุบันนะคะ ก็ลาออกจากราชการแล้วนะคะ มาได้5 เดือนแล้วนะคะ ก็โอเล่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีครอบครัวชนชั้นกลางปกติธรรมดานะคะ เป็นคนตั้งใจเรียนนะคะ ก็ที่บ้านนะคะทำธุรกิจประมงนะคะ อยู่ในจังหวัด สงขลาจังหวัดปัตตานีภาคใต้ของประเทศไทยนี่แหละค่ะ แล้วก็มีพี่น้อง2คนนะคะ ก็เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ก็เราก็ไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้จะต้องมาทำ Amway นะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะไม่ทำ Amway นะคะ แต่แค่ใช้ชีวิตตามปกติของคนทั่วๆไป ก็คือพ่อแม่ ขยันทำงานนะคะ ส่งให้เราเรียนหนังสือ เราก็แค่ขยันเรียนหนังสือค่ะ ก็ประสบความสำเร็จในการศึกษา แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทางด้านเภสัชกรรมนะคะ ก็ปัจจุบันก็ทำธุรกิจ Amway มาเกือบ10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็มีคู่ร่วมธุรกิจแล้วนะคะ ก็คือร้อยเอกวีระนิติอภัยธรรมนะคะ ก็เราทั้งสองคนนะคะ ก็ร่วมกันทำธุรกิจนี้จนกระทั่งประสบความสำเร็จตอนนี้เราทั้งคู่นะคะ ก็เป็นข้าราชการบำนาญทั้งคู่นะคะ ร้อยเอกวีระนิติอภัยธรรมก็เป็นข้าราชการบำนาญจากทหารนะคะ โอเล่ก็เป็นข้าราชการพลเรือน เป็นข้าราชการบำนาญเช่นเดียวกัน เรามีเงิน2ทางค่ะ เพราะว่าเราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเดิมนะคะ แต่เรารู้ว่า ไม่สามารถที่จะพาเราไปสุดทางจนกระทั่งเราได้ความฝันของเราอะค่ะ ในวันที่เราเริ่มต้นในธุรกิจนี้ค่ะ เราเห็นถึง ข้อกังวลบางอย่างนะคะ โอเล่เข้ามาในธุรกิจนี้ค่ะ ก็เข้ามาด้วยสินค้า ก็ไม่ได้มองภาพตัวเองว่าจะต้องมาทำธุรกิจ Amway แบบไหนนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่เราเข้ามา โอเล่ว่าก็คงไม่ต่างจากทุกๆคนที่เข้ามาในห้องนี้ หรือคนภายนอกห้องนี้ ก็คือเริ่มต้นจากภาพลักษณ์ของ Amway ในประสบการณ์เดิมๆของเราหรือจากของคนอื่นที่เขามาแชร์ให้เราค่ะ ตอนนั้นโอเล่ก็ไม่ได้มั่นใจนะคะว่า เอ๊ะ Amway คืออะไรนะคะ Amway จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างไร แต่เราอะยินดีใช้สินค้า เราก็รู้สึกประทับใจในการใช้สินค้าของเรามากนะคะ และเราก็ต้องขอบคุณผู้เปิดโอกาสให้เรานะคะ ในการที่ให้เราได้เริ่มต้นใช้สินค้าอย่างถูกต้อง แล้วโอเล่ก็ว่าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่กำลังกังวลนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจนี้เขาบอกว่าการเริ่มต้นในธุรกิจนี้อย่างถูกต้องก็คือการเริ่มต้นจากการใช้สินค้านี่แหละค่ะโอเล่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เริ่มจากการใช้สินค้าแต่มาถึงตอนที่เรา ได้รับการเปิดโอกาสให้เข้ามาทำธุรกิจอะค่ะเราก็ไม่ได้ มั่นใจว่าตัวเองจะทำได้อะค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับแอมเวย์เลยแล้วก็ไม่ได้มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับธุรกิจเลยนะคะเรามีแต่ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสาธารณสุขทางด้านการใช้ยาเท่านั้นจากประสบการณ์เดิมๆของเราที่เราถูกร่ำเรียนมา แล้วก็อันนึงก็คือจากที่เราไม่รู้อะค่ะเรายิ่งไม่รู้ไปใหญ่เลยก็คือเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนะคะทุกคนคงสงสัยแล้วก็มีข้อกังวลเช่นเดียวกับโอเล่ใช่ไหมคะท่านใดที่มีข้อกังวลอะไรนะคะลองพิมพ์เข้ามาลองแชร์กันดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เราก็ยังเห็นยังเคยได้ยินนะคะแล้วก็ได้เห็นนะคะติดภาพลบๆของคนทำแอมเวย์ที่เป็นมือสมัครเล่นนะคะก็มีแต่คนเล่าให้ฟังไม่เคยสัมผัสเองจริงๆนะคะทุกคนหรือหลายๆคนคงเจอคนแบบโอเล่นะคะที่เขาว่ากันว่าเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้เป็นเหมือนโอเล่ไหมคะที่มีคนว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะคะอย่างเช่นต้องไปตื้อเขาต้องไปง้อเขาให้เขาซื้อของต้องไปขอช่วยเขาให้เขาปิดยอดให้เราต้องไปขายของคนแล้วเราเป็นข้าราชการรับราชการเป็นข้าราชการ C7 เรียนจบปริญญาโทเอ๊ะจะไปขายของใครเคยเปิดร้านยามีแต่คนเข้ามาซื้อยาจากเราเราไม่ได้เป็นคนขายยาเราเป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพและให้ข้อมูลเกี่ยวกับยาให้กับประชาชนที่เขาเจ็บป่วยเราไม่ได้ขายยามันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าตื้อง้อขอขายแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าไม่สบายใจอ่ะ เป็นการทำแอมเวย์แบบมือสมัครเล่นแต่นั้นมันเป็นแค่ สิ่งที่คนอื่นมาใส่หัวเล่นะคะแล้วก็อีกอย่างก็คืองาน บางคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะไม่มีอะไรทำเหรอเป็นตั้งเภสัช ก็งานก็ดีอยู่แล้วนะทำไมถึงต้องไปทำอะไรแบบนี้นะคะหรืออีกอย่างหนึ่งภาพบางคนก็เอ๊ะต้องไปหลอกเขาหรือเปล่าหรือว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจนะคะเราจะรบกวนเขาไหม เวลาที่เราต้องไปพูดเรื่องสินค้าพอรู้อยู่แล้วว่าถ้ามีการพูดเรื่องสินค้าแสดงว่าต้องมีการซื้อขายเอ๊ะแล้วถ้าเราไปพูดกับเพื่อนเพื่อนจะเลิกคบเราไหมไปพูดกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะเอ็นดูเราเหมือนเดิมหรือเปล่าแบบนี้ค่ะมันก็เลยทำให้เรากังวลพอเรากังวลแบบนี้ค่ะเหมือนคนทั่วๆไปคนส่วนใหญ่ที่เขารู้จักแต่เขาไม่รู้จริงอะค่ะในวันนั้นนะคะโอเล่ก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะแต่คนที่มาชวนเราอ่ะคนที่มาเปิดโอกาสให้เราอ่ะ เราเชื่อใจเขานะเราเลยเริ่มต้นใช้สินค้าแต่สิ่งหนึ่งก็คือโอเล่อะเอะใจแล้วก็เชื่อใจผู้ที่มาเปิดโอกาสให้โอเล่เพราะว่าเป็นทั้งเพื่อนเภสัชกรและเป็นทั้งพี่เภสัชกรในวิชาชีพเดียวกับเราและแถมพี่เภสัชกรผู้ที่เปิดโอกาสให้เราที่คอยติดตามเราอะค่ะท่านลาออกจากราชการมาเป็นมากกว่า10 ปีแล้ว ในวันนั้นนะคะโอเล่ก็เลยลองเปิดใจศึกษาดูแล้วก็มันก็คงไม่มีอะไรที่จะเสียหายเพราะเราก็ไม่ได้เสียอะไรใช่ไหมคะวันนั้นนะคะก็เลยทำให้เราอะค่ะเข้าใจว่าแอมเวย์อะเขาถือว่าเราอะคือนักธุรกิจแอมเวย์เราอะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจจริงๆกับเขาเราไม่ใช่แค่ตัวแทนในการขายเราไม่ใช่พนักงานขายของแอมเวย์ที่สำคัญเราไม่ใช่แม่ทีมและสำคัญไปกว่านั้นเราไม่ใช่บอสค่ะคำนี้เป็นคำแสลงใช่ไหมคะที่ทุกคนไม่ค่อยอยากได้ยินเนาะแต่อาจจะได้ยินข้าวฟรีนะคะ นะคะและที่สำคัญนะคะในธุรกิจนี้ค่ะอย่างที่โอเล่บอกแล้วโอเล่เข้ามาในธุรกิจนี้เนี่ยด้วยการที่ใช้สินค้าเพราะฉะนั้นรายได้ทุกอย่างของธุรกิจนี้มาจากการขายสินค้าจริงๆนะคะมีคนใช้สินค้าจริงๆจับต้องได้นะคะมี hero product ที่ชัดเจนเวลาคนพูดถึงแอมเวย์คนจะไม่ได้พูดถึงว่าเอ๊ะดาราคนไหนเป็นพรีเซนเตอร์มีบิลบอร์ดอะไรอยู่ตรงไหนไม่ใช่นะคะคนจะบอกว่าอ๋อแอมเวย์เครื่องกรองน้ำดีอ๋อแอมเวย์ยาสีฟันดีอ๋อชอบกินโปรตีนแอมเวย์กินแล้วสุขภาพดีแบบนี้ค่ะมี hero product ที่ชัดเจนที่สำคัญเราไม่ต้องเปิดบิลค่ะ และสำคัญไปกว่านั้นเราไม่กังวลว่าเราขายไม่ได้ค่ะถึงเราขายไม่ได้เนี่ยแอมเวย์ก็รับคืนเพราะว่าถ้าเราไม่พอใจสินค้าเราไม่พอใจอะไรในธุรกิจเราสามารถคืนสินค้าเราได้เงินคืน 100% ได้แต่ที่สำคัญนะคะถ้าเราสั่งสินค้าเยอะแอมเวย์อาจจะโทรมาถามด้วยซ้ำนะคะว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงสั่งสินค้าเยอะจัง มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเขากังวลเรื่องเรากักตุนสินค้าซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราเองธุรกิจของเราเองใช่ไหมคะรู้ไหมคะว่าหุ้นส่วนเราเป็นห่วงเราขนาดนั้นและที่สำคัญแผนธุรกิจอ่ะยุติธรรมแบบที่พี่สุดาพรเล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้และที่สำคัญกว่านั้นก็คือแซงกันได้ไม่ใช่ลูกโซ่ไม่ใช่พีระมิดนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดค่ะก่อนที่เราจะสำเร็จเนี่ยเราอ่ะต้องช่วยคนอื่นให้สำเร็จก่อน แต่พอเรารู้ว่าแอมเวย์ดีแล้วอะค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าอะ แล้วที่สำคัญเราจะเริ่มต้นยังไงเราจะไปต่ออย่างไรอะทำยังไงล่ะคะเราถึงจะสำเร็จ ทุกคนอยากเริ่มต้นแบบโอเล่แล้วใช่ไหมคะสิ่งนี้คือสิ่งที่ upline สอนโอเล่ค่ะมันคือสิ่งที่ระบบสอน upline เราค่ะ upline บอกว่าระบบเนี้ยคือธุรกิจเนี้ยขึ้นต้นด้วย4หุ้นส่วนของทางธุรกิจเราต้องมี4เสาหลักแบบนี้ค่ะแต่ upline บอกว่าสิ่งที่เราทำมันน้อยนิดมากเลยนะมันแค่ 10% ของธุรกิจเองนะเพราะว่า 60% อ่ะ เสาหลักของธุรกิจนี้คือ Amway ทำให้ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการตลาดแผนธุรกิจ แล้วก็การบริหารจัดการต่างๆ 60% Amway ทำให้หมดเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีระบบ Network 21 เนี่ยในการสอนเราให้เรารู้ทิศทางของการทำธุรกิจนี้อย่างถูกต้อง แล้วก็ได้ธุรกิจที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ไม่ใช่การตื้อง้อขอขายแบบเมื่อสักครู่นี้นะคะ แบบมืออาชีพจริงๆ และนอกจากนี้ค่ะ ในตลอดเส้นทางของธุรกิจเราอะเรามี Line of Sponsor มีสายงานการสปอนเซอร์ที่ช่วยเราในการทำธุรกิจ ให้เราอะทำธุรกิจอย่างถูกต้อง เหลือสิ่งที่เราต้องทำด้วยตัวเองแล้วค่ะ ที่ทั้ง3หุ้นส่วนเนี่ยไม่สามารถทำแทนเราได้ นั่นก็คือเรื่องของความฝันหรือเป้าหมายของเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะโอเล่อยากบอกทุกคนว่าหาให้เจอค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการในธุรกิจนี้ค่ะ มันคือความฝันง่ายๆ ความฝัน basic basic ของทุกๆคนนะคะ มันคือปัจจัย4ของคนที่ใช้ชีวิตปกติทั่วๆไปนะคะ อันดับแรกเราไปทำงานทุกงานต้องมีรายได้ค่ะ รายได้ที่เราทำอยู่ตอนนี้มันพอหรือเปล่าคะ แล้วเงินที่เราเก็บอยู่อ่ะมันมีไหมคะ หรือมันมีมากพอหรือเปล่าคะ ถึงเวลาที่มันฉุกเฉินวิกฤตแล้วเราสามารถเอามันมาใช้ได้หรือเปล่าคะ บ้านที่เราอยู่ยังติดอะไรอยู่คะ ติดธนาคารอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ ติดธนาคารคือตั้งอยู่ติดธนาคารอยู่ในธนาคารเลยแบบนี้นะคะ หรือรถที่เราขับเนี่ยเราขับด้วยความสบายใจหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ในไฟแนนซ์ แล้วเราเคยวางแผนการท่องเที่ยวของเราไหมคะ โอเล่นะคะ เคยคิดว่าเราอะคงไปได้แค่หาดสมิหลาเพราะบ้านโอเล่อยู่สงขลาใช่ไหมคะ หรือทะเลไกลสุดที่จะไปได้ก็คงอยู่ในภาคใต้และสวยที่สุดก็คือ ภูเก็ตคงไม่ไกลไปกว่านั้นแล้วอะค่ะ และที่สำคัญถึงแม้โอเล่จะไม่มีลูกไม่มีหลานนะคะ มีหลานนะคะ แต่เราอะยังต้องมี ครอบครัวมีพ่อแม่พี่น้องหลานเราที่ยังต้องดูแล เรายังสำรองเงินหรือค่าใช้จ่ายส่วนนี้เอาไว้ให้บุตรหลานเราหรือเปล่า ทุกคนลองดูในตารางนี้นะคะว่า เอ๊ะที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ เรามีเพียงพอ สำหรับความฝันพื้นฐานของเราแล้วหรือยังนะคะ แล้วจริงๆอ่ะมันคือความฝันหรือความต้องการจริงๆของเราแล้วของเราจริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เราพอใจแค่นี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็มาดูว่าแล้วถ้าเกิดว่า เราอ่ะ ต้องถามตัวเองก่อนว่าไอ้ที่เราต้องการเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ถ้าเรายังทำงานอยู่ในที่เดิมๆยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมๆทำในสิ่งเดิมๆที่เราทำอยู่อะค่ะ เหมือนโอเล่อะอยู่โรงพยาบาลรับราชการเป็นข้าราชการ C7 จบปริญญาโทก็จริง แต่ก็ต้องไปอยู่เวรเหมือนคนอื่นๆ เพื่อมีรายได้เพิ่มนะคะ ต้องใช้เวลาทั้ง 24 ชั่วโมงของเราอะอยู่ในที่ทำงานนะคะ ได้มีเวลาว่างก็คือการนอนพักผ่อนนะคะ แล้วมันให้สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าในอีก 5 ปีข้างหน้า วันนั้นโอเล่ตอบตัวเองเลยค่ะว่าไม่ใช่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ค่ะ เราจะได้สิ่งที่เราต้องการไหม วันนั้นโอเล่ก็บอกว่า เราน่าจะได้สิ่งที่เราต้องการนะ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า upline บอกว่า เราลองตั้งเป้าหมายในธุรกิจนี้ดูซิวันแรกๆโอเล่ตั้งเป้าหมายไม่เป็นนะคะเพราะว่าในงานเดิมอ่ะไม่ได้สอนเราตั้งเป้าหมายค่ะไม่ได้ตั้งเป้าหมายกับชีวิตของเรา เพราะว่ารายได้เราได้คงที่อยู่แล้วค่ะมันก็จะขึ้นตามเป็นขั้นเป็นตอนตามระบบของราชการเราไม่สามารถกำหนดรายได้ของเรา เองได้ไม่มีความคุ้มค่าในการลงมือทำที่เราจะสามารถเพิ่มรายได้ตัวเองได้แต่ upline บอกว่าถ้าเราทำธุรกิจ Amway บวกด้วยระบบ Network 21 แล้วเขาให้สิ่งที่เราต้องการได้ความสำเร็จระดับไหนล่ะที่จะตอบโจทย์ความฝันของโอเล่ในวันนั้นนะคะโอเล่มีรายได้เดือนหนึ่งประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทแล้วมันก็ไม่ใช่รายได้ที่โอเล่ต้องการจริงๆเพราะไม่ได้อยากตั้งใจเรียนมาเพื่อให้ได้เงิน 20,000 30,000 แค่นั้นแล้วก็ถ้าเราเกษียณมาวันนี้เกษียณมา5เดือนรับรายได้จากเงินบำนาญ25 ปีเหลือแค่ 23,400 กว่าบาทนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในชีวิตจริงๆแต่วันนั้นที่ upline บอกอะลองตั้งเป้าดูสิถ้าเราเป็นแพลตินัมมีรายได้อย่างต่ำๆ 50,000 บาทถ้าเราเป็น Platinum Founder นะคะปีหนึ่งรายได้มากกว่างานประจำที่เราทำทั้งปีนะคะและที่สำคัญนะคะโอเล่ตั้งเป้าตอนอันดับแรกค่ะอยากเป็นมรกตเพราะเขาบอกว่าถ้าเรามี PIN มรกตที่เป็นอัญมณีแล้วอะเราอะสามารถที่จะหยุดงานประจำเราได้แล้วเราอะสละเรือฝั่งที่เป็นงานประจำงานราชการมาอยู่ในเรือแอมเวย์ได้วันนั้นโอเล่ตั้งเป้าตัวเองว่าอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นมรกตมีรายได้อย่างน้อยๆก็ 100,000 บาทต่อเดือนเพื่อจะได้ดูแลตัวเองตอบโจทย์ความฝันของในครอบครัวได้ในวันนั้นนะคะมันก็เลยทำให้เราอะ ทำ step ที่2ตามที่ upline บอก upline บอกว่าในเมื่อเราตั้งความฝันไว้แล้วเราตั้งเป้าหมายไว้แล้วเพราะฉะนั้นต้นทุนของธุรกิจนี้มันคือรายชื่อโอเล่ ธุรกิจนี้ไม่ได้ใช้เงินทุนเพราะเราเป็นข้าราชการนะคะเราไม่มีเงินทุนใดๆหรอกแค่เลี้ยงชีวิตเดือนชนเดือนนี่ก็ดีมากมายแล้วยังไม่จำเป็นต้องเลี้ยงพ่อแม่เนี่ยก็ มีบุญมากแล้วนะคะก็ในการเลี้ยงตัวเองให้รอดเนี่ยแต่ธุรกิจนี้ค่ะไม่ใช้เงินทุนนะคะเขาใช้คนเป็นทุนค่ะคนเป็นทุนหมายความว่าอย่างไรนะคะก็คือเราไปเปิดโอกาสในธุรกิจให้เขานะคะแล้วถ้าเราฝันใหญ่รายชื่อต้องเยอะก็เขียนมาเลยค่ะและที่สำคัญเราต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนค่ะเราจะไปตัดสินแทนใครตัดสินใจแทนคนอื่นไม่ได้อย่าตัดสินใจให้เขาล่วงหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นญาติเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ของเราไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารู้จักหรือแม้แต่เพื่อนบ้านของเราหรือคนที่เราไปใช้บริการกับเขาแล้วเราจ่าย เงินให้เขานี่แหละค่ะเรานั้นคือรายชื่อของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะ upline บอกว่าก่อนที่เราจะเขียนแผนเขาอะเราต้องนัดหมายเราต้องโทรเชิญเขาก่อนนะเราต้องบอกให้เขารู้ตัวก่อนนะว่าเราอะจะคุยอะไรกับเขานะคะในวันนั้นนะคะโอเล่ก็ทำตามระบบอะค่ะเอารายชื่อมาวิเคราะห์กับ upline แล้วก็นัดหมายตามระบบนะคะเราอะก็ได้เขียนแผนแบบที่พี่สุดาพรเล่าให้ฟังทั้งในห้องเรียนนะคะทั้งตัวต่อตัวและที่สำคัญปัจจุบันนะคะมีออนไลน์ด้วยเนี่ย เราสามารถที่จะเขียนแผนโอเล่อยู่ที่สงขลาใช่ไหมคะสามารถเล่าแผนธุรกิจไปที่อินโดนีเซียได้สามารถเล่าแผนธุรกิจไปที่เยอรมันได้สามารถเล่าแผนธุรกิจไปกรุงเทพมหานครบ้านนครได้ตอนที่เราอยู่ที่บ้านของเราที่สงขลานี่เองนะคะและก็นอกจากนี้นะคะอย่างที่บอกค่ะโอเล่เริ่มต้นใช้สินค้าแบบเจ้าของธุรกิจค่ะวันแรกๆอ่ะเราก็ใช้สินค้าแบบคนใช้สินค้านะคะขนาดว่าใช้แบบคนใช้สินค้าแต่เรายังใช้แบบตั้งใจเพราะเราต้องการดูแลสุขภาพเราจริงๆกับค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปอะค่ะเพราะฉะนั้นในวันที่เราอะตั้งใจว่าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วอะเราใช้จนอินค่ะเราใช้จนชอบค่ะชอบแล้วเราเลยเชื่อค่ะเชื่อแล้วเราก็ต้องแชร์ให้คนอื่นบอกต่อให้คนอื่นมันก็เลยเกิด step ของการชวนคนแล้วก็ในการช่วยเหลือคนคิดดูว่าตอนที่เราเป็น ผู้หญิงอายุ30ปีกับปัจจุบันเกือบ50ปีอะค่ะห่างกันเกือบ20ปีอะเราแตกต่างกันขนาดนี้ค่ะเราควรจะอินในสินค้าแล้วชวนคนใช้สินค้าไหมคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอะค่ะโอเล่บอกแล้วว่าเราอะไม่ต้องการตื้อง้อขอขายเราไม่ได้อยากเป็นคนมาขายสินค้าแอมเวย์แต่เราต้องการมีธุรกิจแอมเวย์เป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เติบโตวันนั้นระบบ Network 21 บอกเราว่า upline บอกว่าให้เราเรียนรู้กับระบบเรียนยังไงล่ะคะมีไฟล์เสียงให้เราฟังค่ะในวันเริ่มต้นเนี่ยค่ะทุกคนมีไฟล์เสียงอยู่ในมือถือของตัวเองได้ค่ะแค่เพียงคุณอะปรึกษาคนที่เชิญคุณมานะคะแล้วโหลดแอปพลิเคชัน N21 Mobile App นะคะไว้ในมือถือของคุณคุณก็จะมีห้องเรียนอยู่กับคุณตลอดเวลานะคะและนอกจากนี้ค่ะเราเป็นคนชอบเรียนหนังสือค่ะเราชอบอ่านหนังสือค่ะระบบจะบอกเราว่าหนังสืออะไรที่เขาแนะนำให้เราอ่านไม่ใช่เราไปค้นหาตำราหนังสือแล้วอ่านเอง พอเปิดปก อ่านดีหลังปกอ่านดีแต่ในข้างในเอ๊ะไม่ประทับใจเราไม่ต้องเลือกค่ะระบบเลือกมาให้เราแล้วและที่สำคัญค่ะโอเล่เกิดจากระบบค่ะโอเล่เข้าห้องเรียนห้องประชุมที่ระบบจัดให้ห้องเรียนทุกห้องที่ upline จัดให้ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนที่เป็นรายสัปดาห์แบบอย่างนี้ IBP แบบที่ทุกคนได้เข้าในวันนี้หรือแม้แต่รายเดือนนะคะห้องเรียน BBS นะคะสำหรับผู้นำที่เริ่มต้นในธุรกิจและที่สำคัญวันที่9วันที่10นะคะพฤศจิกายนเดือนหน้าในอีก1อาทิตย์ที่จะถึงนี้แหละค่ะที่จะทำให้เราอ่ะพบห้องเรียนที่ใหญ่ขึ้นนะคะก็คืองาน Weekend Leadership Seminar ค่ะเขาบอกว่าให้เราอยู่กับคนสำเร็จค่ะแล้วก็ฟังคนสำเร็จค่ะมันจะทำให้เราเปลี่ยนแนวคิดแล้วก็มุมมองให้เหมือนคนสำเร็จค่ะ โอเล่บอกเลยนะคะว่า โอเล่และคู่ร่วมธุรกิจอะค่ะเกิดจากงาน Weekend ค่ะ upline ไม่ทิ้งเราอยู่ที่บ้านค่ะ upline ไม่ปล่อยและให้เราคิดเองค่ะ upline ไม่บอกให้เราอะเรียนรู้ธุรกิจด้วยตัวเองค่ะ upline บอกว่ามีระบบมีห้องเรียนโอเล่กับเก๋ไปห้องเรียนนะ หัวใจดวงแดงๆนี่แหละค่ะนี่คือหัวใจของธุรกิจค่ะงาน Weekend Leadership Seminar ค่ะจะมีจัดขึ้นทุกประจำ4เดือนนะคะ1ปีมี3ครั้งเท่านั้นนะคะโอเล่แรกๆอ่ะเราก็ไปกัน2คน ถัดมาก็มีคนตามเราไป ถัดมาก็มีคนเยอะขึ้นนะคะมีคนเยอะขึ้นเพราะระบบบอกว่าให้เราอ่ะเอาคนไปที่ระบบเอาคนไปที่ห้องเรียนเอาคนไปที่งาน Weekend Leadership Seminar เราตัดสินแทนใครไม่ได้เราไม่รู้ว่าความฝันเขาคืออะไรเพราะฉะนั้นให้เขาไปได้ยินเองให้เขาไปสัมผัสในบรรยากาศด้วยตัวเองนะคะ สุดท้ายค่ะอยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นแล้วก็ทำตามระบบค่ะเก็บความชำนาญในอาชีพเดิมของเราอะค่ะเอาไว้ในกระเป๋าก่อนค่ะ แล้วกลับมาเป็นนักเรียนที่ดีของระบบค่ะ โอเล่ยืนยันได้เลยนะคะว่า2ไม่เกิน5ปีอะค่ะคุณอะสามารถเป็นเพชรได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าโอเล่ไม่ได้เป็นคนเก่งมาแต่แรกนะคะไม่รู้เรื่องธุรกิจใดๆเลยโดยเฉพาะเครือข่ายนะคะไม่เคยมีใครกล้าชวนเรามีแต่คนมานวดหน้าแล้วไม่กล้าชวนเราแต่ในวันนี้ค่ะทำให้เรารู้ว่าเราเกิดจากห้องเรียนจริงๆอะค่ะจากเดิมอะค่ะที่เราเป็นคนที่ไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรแต่ Network 21 นะคะ35 ปีที่อยู่บนโลกใบนี้ค่ะ มีอยู่ใน 40 ประเทศทั่วโลกอะค่ะและเราโชคดีมากนะคะที่ Network 21 อยู่ในเมืองไทยค่ะเพราะฉะนั้นอยากเชิญทุกคนนะคะเข้าไปเรียนพร้อมกันนะคะในงาน Weekend Leadership Seminar แล้วเชื่อได้เลยค่ะว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรเช่นเดียวกันขอบพระคุณค่ะที่รับฟัง
ค่ะ